สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาอีกแล้วนะครับกับ Game Addict Channel นะครับโอ้ part นี้ก็ วนเวียนวนเวียนนะครับหลังจากที่ได้กล่อง Giant Magical เอ้ย Giant Magical อะไรวะ Giant กล่อง Giant ไปนะครับ Giant Chest ไปก็มาเปิดดูว่ามีอะไรอยู่ข้างในกันบ้างก็เป็นกล่อง Giant จาก Arena ที่เจ็ดนะครับที่ทำไปจากคลิปที่แล้วนะครับ episode เจ็ดนะฮะ โอเคเปิดกล่องไม้กล่องเงินทิ้งไปก่อน Clash Royale เอ้ยไม่ใช่ Clash Royale มันชื่อเกม Royal Giant นะครับได้มาเยอะมากนะไม่ค่อยได้ใช้เลยผมไม่ไม่รู้ว่ามันเอาไป combo กับอะไรได้บ้างใครใครรู้ว่าใช้ยังไงดี รบกวนเอามาแนะนำผมบ้างนะครับคือการ์ดมันอยากอัพอยู่นะพออัพแล้วเวลเวลตัวหลักมันขึ้นเลยนะครับ เปิดใกล้หมดแล้ว Barbarian นะครับ Barbarian นี่ก็ไม่ได้อัพเวลแปดสักทีนะ โอเค Royal Giant มาโอเคมาดูในกล่อง Giant มีอะไรบ้างนะครับผม ครับเข้าให้โอ้โหเงินพันหกนะครับ ตึงโอ้ Dark Prince กำลังอยากได้อยู่พอดีนะครับ Dark Prince มีแคปรูปอยู่ ไปเผื่อไปลง อ่าได้ที่ปั๊มพลังงานมานะครับโอ้ แล้วก็ Royal Giant นะครับเพิ่งพูดไปตะกี้ว่ามันไม่ค่อยได้ใช้แล้วเอามาอะไรเยอะแยะสองร้อยกว่าใบเนี่ย อ่ะหมดไปนะครับสำหรับการ อ่าเปิด กล่อง Giant Chest นะครับผมจาก Arena ที่เจ็ดก็ได้การ์ดจาก Arena ที่เจ็ดนะครับก็เป็น Royal Giant แล้วก็ การ์ด Epic ที่เป็น จาก Arena ที่เจ็ดเช่นกันนะครับก็คือ Dark Prince นะฮะผม พอดีตอนแรกว่าจะซื้อนะครับเก็บเงิน สองพัน ว่าจะซื้อจากไอตัว ประจำวันนะครับที่เป็นซื้อ Epic ได้ก็เลยซื้อมาอัพเป็นเวลสองซะเลยนะ โอเคครับใช้ยังไงว่ากันอัพไว้ก่อน เห็นเขาใช้กันเยอะนะครับเอาไป combo คู่ Prince บ้างนะ อ่านะครับจากรอบที่แล้วนะครับก็เป็นกล่อง Giant ลำดับที่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับผมก็เล่นไป อีกประมาณไม่ กี่สิบตานะครับประมาณ สิบสอง สิบสาม ตานะครับก็จะเป็นลำดับต่อไปคือ Magic นะครับก็ทำเช่นเคยครับอ่า ผมอ่านได้อัดมาให้ดูนะครับในตาที่ชนะมาก็ดันขึ้นไปที่ Arena เจ็ดเหมือนเดิมมันก็มีช่วงที่ ลงลงมา หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับเพื่อมาเก็บ Cloud Chest นะครับเพราะว่าสู้ สองพัน มันได้ทีละดาวเล่นหลายตาเหนื่อย ก็ลงมาสู้ Arena หกบ้างนะครับอ่าประมาณนั้นก็ใช้ deck เดิมนี่นะครับ deck Mortar ที่ทำไปที่ episode เจ็ดที่แล้วนะครับก็ใช้เทคนิคเดิมครับทำให้กล่องเต็มแล้วก็ค่อยดันขึ้นมา เพื่อเก็บนะครับ อ่าอะไรประมาณนั้น เพราะว่าอะไรถึงต้องดันขึ้นมาเจ็ดเพราะผมอยากได้เนี่ยไอตัวนี้เผื่อมันได้ครับ ไอการ์ด Legendary นะครับที่เหลือ เหลืออยู่สองใบนี่แหละครับที่ยังไม่ได้นอกจากนั้นได้หมดแล้วครับ อืม โอเค นะครับ มาเจอหมูก่อนเหมือนเดิม step เดิมนะฮะอ่าเรายังเหลือ skeleton ตีอยู่สองตัว แล้วก็ป้อมฝั่งนู้นยิงช่วยนะครับ ที่ผมได้พูดไปใน episode ที่เจ็ดนะครับเทคนิคการดึงหมูหรือว่าดึงตัวแท้งทั้งหลายนะครับเข้ามาตรงกลางบ้านนะครับเพื่อให้อีกป้อมมันยิงช่วยนะครับอันนี้มันโอ้โหนี่เจอสายเดียวกันด้วยเนี่ย <laughs> ทำคลิปไปนะครับเป็น deck mortar คนจะลองเอาไปใช้กันนะครับ อ่ามีมังกรกับ Musketeer มาแบบนี้ ให้มังกรให้มังกรถึงป้อมก่อนนะครับให้มังกรถึงบ้านก่อนเพราะว่ามังกรมันยิงบ้านไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ก็ แล้วค่อยปล่อยไอ้ minion เรานะครับมาจัดการมันนะ เราจะได้ไม่โดน splash เพราะว่ามังกรมัน splash minion สองทีนะครับแต่มันจะยิงโดนทีละสามตัวครับแล้วแต่หน้าแล้วแต่หน้าที่เราวางไปครับว่ามันโดนมันโดนหน้าไหน อ่าโอเค minion มาแบบนี้ครับสบายยิงธนูแล้วก็ วางคิวปิด นะครับ เด็ก ต้องอาศัยความ ใจเย็นนะในการเล่น อ้าวฝั่งนู้นไม่วางเฉย โอ้บทบทจะยอมปะเนี่ย โอเคครับฝั่งนู้นน่าจะพอแล้วนะครับไม่ไม่สู้ต่อครับ ก็น่าจะปล่อยพอดีเลยผม ได้ คราวครบพอดี อ่าอ่าเรียบร้อยแล้วก็ บางทีนะผู้เล่น แอบทำเป็นเหมือนว่าหลุดนะครับแต่ว่าไม่หลุด กลับมาลงการ์ดสวนโอ้ยสามสามมงกุฎก็มีนะครับ แต่ว่าอันนี้น่าจะยอมแล้วแหละ ไม่งั้นก็หลุดนะครับ ช่วงนี้เห็นคนบ่นบ่อยหลุดกันนะครับสามสี่ตาติดผมแนะนำว่าถ้าหลุดสองตาสามตาแล้วเลิกครับ โอเคไม่มีปัญหา อันนี้จะเป็นลำดับที่สองร้อยสามนะครับคือไอ้สิบกว่าอันที่ผมเล่นไปผมไม่ได้อัดมาให้ดูนะอ่านี่ก็เป็น ครบแล้วครับทั้งหมด อ่า Giant สามกล่องแล้วก็ Magic เล็กนะครับสามกล่องใน cycle หนึ่งนะครับของการ drop หมดแล้วอันนี้ทำครบเรียบร้อยนะครับทั้งหมดสามกล่องอย่างละสามเป็นหกกล่องนะครับก็ครบเรียบร้อย ก็เล่นที่เหลือให้ครบนะครับให้ครบสองร้อยสามสิบเก้าแล้วก็จะวนไปที่ลำดับหนึ่งเลยอ่ะ capture ไว้ให้ดูก็ที่เห็นจาก อ่า list card นะครับจะเป็นจะเป็น เอ่อโอ้ ได้ ที Marketeer นะครับอ่าก็จะเป็น การการันตีนะครับว่าได้การ์ด epic สองใบนะครับ แต่ไม่รู้ว่า arena ไหนนะครับ ก็จะ random ไป อ่าเดี๋ยวผมคงอัดคลิปไปให้ดูแหละครับว่าได้ตัวอะไรบ้างนะครับ ก็เปิดกล่องที่เหลือ อยากได้ Legendary นะครับ ไม่เคยได้กับชาวบ้านเขาสักทีนะได้ตัวธนูไฟยังก็ยังดีนะ จะได้เอาไปเล่น หลากหลายได้ อันนี้เล่นดู deck เดิมๆบางทีก็เบื่อนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูอ่าเป็น epic สองใบการันตีนะครับ มาดูว่ามีการ์ด อะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ในการเปิด อ่ะมาดูกันนะครับ อันนี้ก็ผ่านไป สิบสอง ชั่วโมงในการ ปลดล็อกนะครับ กล่องก็มาดูว่า ข้างใน มีอะไรบ้าง นะครับสำหรับกล่อง อ่า Magical Chest นะครับ กล่อง Magic เล็กเนี่ยครับก่อนที่เราจะมาเปิดกล่องทำการทำบุญกัน <laughs> โดยการทูบเพื่อนนะครับใน clan นะครับ บางทีผม donate จนแบบติด cooldown นะครับ donate เยอะนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ ไม่ใช่ใจดีหรืออะไรอย่างไรครับ เอาเงินนะ โอเคครับ เปิดกล่องไม้ทิ้งไปก่อนครับ อ่า Valkyrie Spear ก็ไม่ได้อัพสักทีนะครับ เขาไปเวลแปดเวลเก้ากันแล้วผมยังใช้เจ็ดอยู่นะครับอ่า Inferno มาอีกหนึ่ง Spear นะครับ อ่ากล่องทองก่อน สี่ใบ Cannon นะครับ โอ้ในยี่สิบตัวนะครับ แล้วก็ Bomb Tower โอเคนะครับ มาดูกันว่าได้อะไรบ้าง ในกล่อง Magical Chest หกร้อยเงินนะครับ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมชอบกล่อง Giant มากกว่าอีกได้เงินเยอะ <laughs> แล้วก็ Minion นะครับ Minion สามตัว แล้วก็ Royal Giant อีกแล้วนะครับ ตะกี้ได้มา สองร้อยกว่าใบ Bomber นะครับ Bomber สิบสี่ใบ แล้วก็ Archer ครับ แล้วก็ทีม Musketeer มาดู Epic เราจะได้อะไรนะครับ เอา Baby Dragon สามใบนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับในการ ขึ้นมาเอา arena ที่ เจ็ด เพราะว่าที่ผมเคยทำคลิปไป episode สองนะครับ เพราะว่าคือถ้ายิ่ง arena สูงอ่ะ โอกาสที่จะ drop Epic อีกหนึ่งใบมันจะมีสูงขึ้นนะ อันนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ได้ สาม ใบมาตาม ตามที่ได้แจ้งไปนะครับ เพราะว่า มันการันตีสองนะ แล้วก็ได้มาเพิ่มอีกใบหนึ่งก็เป็น สาม ใบนะ เป็น Baby Dragon หมด โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เนื้อหามีประมาณนี้แล้วกันครับ ให้ดูใน <coughs> เนื้อหาของกล่องว่ามัน drop ครบแล้ว drop arena ไหนเป็นยังไงก็ สามารถติดตามคลิปอื่นๆได้นะครับ ในช่อง Game Addict Channel นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ